Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะช่วงแรกวันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศรอบสื่อมวลชนของอภิมหากาพย์ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสาพร้อมกับไปฟังความรู้สึกของนักแสดงนำกันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย พร้อมดีหุ่นดีด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกิโลเอาท์ ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามชมตอนจบของอภิมหากาพย์ภาพยนตร์แห่งแผ่นดินอิงประวัติศาสตร์ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยอย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนอวสานหงสา ผลงานของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลด้วยความทุ่มเทของทีมงานนักแสดงทุกคนและระยะเวลาการถ่ายทำนานถึง สิบสี่ ปีเต็ม วันนี้ได้มาถึงตอนอวสานของภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วค่ะ ด้านนักแสดงนำแต่ละคนก็ถึงกับเผยเมื่อตอนวันฉายรอบปฐมทัศน์กันค่ะว่ารู้สึกใจหาย ที่ทีมงานนักแสดงทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้มาเจอเจอกันแบบนี้อีกแล้ว เนื่องด้วยใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึง สิบสี่ ปีเต็ม และใช้ชีวิตอยู่กองถ่ายเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆเยาวชนหลายคนด้วย ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถพาบุตรหลานมาชมภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสากันได้ทั้งครอบครัวด้วยล่ะค่ะ
ด้วยความตั้งใจในความสรรสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับรวมถึง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมได้โล่งอกตรงที่ว่าทุกอย่างมันเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ออกไปสู่สายตาประชาชนแล้ว มันหมดหน้าที่ของผู้กำกับและนักแสดงอย่างผมแล้ว ต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ชมนะครับที่เขาจะคิดต่อยอดยังไง เขาจะนำภาพยนตร์เรื่องที่เราพยายามทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ย ไปเป็นข้อคิดให้กับตัวเขาเองยังไงบ้างครับ
พระนเรศหรือผู้พันเบิร์ดออกปากเชิญชมภาพยนตร์กันสักขนาดนี้ เราคนไทยก็ต้องรีบมาชมภาพยนตร์ไทยกันเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ไม่เพียงแต่อรรถรสในการรับชมแล้ว ยังจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยในสมัยก่อนไปในตัวอีกด้วยนะคะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
ช่วงนี้นะคะเราจะไปชมพิธีเปิดการอบรมเยาวชนไทยเทิดทูนสถาบันรุ่นที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกองบัญชาการกองทัพไทยที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย We Are All Time Friend ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงปิดเทอมใหญ่ของน้องๆเยาวชนกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้ตระหนักถึงปัญหาการสื่อสารและเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ หลากหลายช่องทางในสังคมไทยปัจจุบันที่มีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง อาจส่งผลให้น้องๆเยาวชนขาดวิจารณญาณในการรับข่าวสาร เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย บวกกับสิ่งยั่วยุต่างๆในสังคมที่จะทำให้หลงผิด หรือมีพฤติกรรมการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมด้วยเหตุนี้เองค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้จัดโครงการเยาวชนไทยเทิดทูนสถาบันรุ่นที่สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืน เมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมา ณ วัดสามงาม อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี น้องๆเยาวชนเหล่านี้ก็กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งถือว่าเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังเจริญเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ และมาจาก ยี่สิบหก โรงเรียนกว่า สามร้อย คน มาเข้าร่วมอบรมโครงการเยาวชนไทยเทิดทูนสถาบัน จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้รู้และเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยมีวิทยากรทั้งครูทหาร และบุคคลภายใน ที่อาสามาทำหน้าที่ขัดเกลาอบรมให้ความรู้แก่น้องๆ ปลูกฝังระเบียบวินัย ความมีคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ กตัญญู รู้รักสามัคคี ห่างไกลยาเสพติดและเทิดทูนสถาบัน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้เยาวชน มีทัศนคติและพฤติกรรมที่เหมาะสมด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังเน้นการปลูกฝังความเข้าใจและเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนไทย และเมื่อผ่านการฝึกอบรมในโครงการนี้แล้ว เยาวชนทุกคนก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ขยายผลไปสู่ชุมชน โรงเรียนและสังคมในวงกว้างต่อไปได้อีกด้วยค่ะ
ให้เยาวชนที่ผ่านการอบรม มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันมหากษัตริย์ ให้เยาวชนที่ผ่านการอบรม นำค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ ก็เพื่อต้องการให้เยาวชนมีความเป็นผู้นำ มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังทั้งสามประการครับผมครับ
ความสำเร็จจากการอบรมในครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อเด็กกลับไปเนี่ยเขาสามารถนำความรู้นำประสบการณ์นี้ไปใช้กับชีวิตประจำวัน เขาได้นำเอาสิ่งดีๆจากการอยู่ค่ายครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนได้เยอะมาก อย่างเช่นเวลาเราขอ ขอแรงนักเรียนว่าจะทำกิจกรรมนี้ เขาก็จะรีบออกมาเสนอตัวแล้วก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเลยครับ
หลังจากที่หนูมาอบรมนะคะ หนูก็จะเป็นคนดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเรายังอยู่กับทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี จ่าฝูงของศึกการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า กันค่ะ
สปอร์ตฮอตไลน์สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
โตโยต้า King of Football ราชันแห่งวงการฟุตบอลไทย เป็นเบอร์หนึ่งมาทุกยุคสมัยเป็นขวัญใจคนไทยตลอดกาลทั้งโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าลีกครับ สุดยอดศึก
การจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ได้แรงสนับสนุนจะต้องหนาแน่นฐานแฟนบอลเลือดสุพรรณเมื่อยามลงเล่นในบ้านเกินหมื่นคนทุกนัดเรื่องใจคนที่นี่ก็ไม่เคยแพ้ใคร
คนที่เป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้นะครับ ต้องถือได้ว่าเป็นแฟนบอลทุกๆคน เพราะว่าแฟนบอลนั้นเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับสโมสรมาตลอด ผู้บริหารสโมสร นักฟุตบอลของสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยก็คือแฟนบอลนับหมื่นนับแสน สุพรรณเคยเป็นแชมป์โปรลีก เคยลงไปอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง เคยเกือบจะตกไปดิวิชั่นสองนะครับ จนกลับมาขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกใหม่นั้น แฟนบอลของเราก็ยังเป็นคนกลุ่มเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องราวนี้ทั้งหมดต้องยกให้กับแฟนบอลชาวสุพรรณทุกๆคนที่เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรามาจนถึงจุดนี้นะครับ
ด้วยผลงานทั้งสองฤดูกาลถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดี และฤดูกาลนี้ผ่านไปหกนัดยังไม่แพ้ใคร ล่าสุดยังเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่ง ทัศนคติรูปแบบเอกลักษณ์ของความเป็นช้างศึกยุทธาถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี
สุพรรณบุรีเป็นทีมที่ไม่ชอบมีซูเปอร์สตาร์เราเป็นทีมที่ไม่อยากมีพระเอก เราอยากจะเป็นเหมือนทีมอย่างในประเทศเยอรมันถ้าเราพูดถึงเอายกตัวอย่างถ้าทีมในประเทศสเปนพูดถึงบาร์เซโลนา คนก็จะนึกถึงอ้าวเมสซี่พูดนึกถึงนะวันนี้ก็ถึงซัวเรสมีตัวเด่นๆอยู่ สองสาม ตัวแต่ในทางกลับกันพอมาพูดถึงทีมอย่าง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนหรือ บี วี บี ดอร์ทมุนด์เราจะไม่สามารถดึงตัวเด่นๆออกมาได้เพราะว่าเยอรมัน ทำอะไรทำเป็นทีมความเด่นจุดแข็งของทีมเยอรมันอยู่ที่ระบบทีมทั้งทีม สุพรรณบุรีจะต้องเป็นทีมอย่างนั้นเราจะไม่มีซูเปอร์สตาร์เพราะว่าฟุตบอลเวลาเราชนะไม่ใช่ชนะด้วยคนสามคนชนะด้วยทีมทั้งทีมทุกคนจะต้องมีส่วนสำเร็จส่วนร่วมในความสำเร็จของสโมสรดังนั้นสุพรรณบุรีของเราไม่มีฮีโร่ไม่มีซูเปอร์สตาร์เราเดินไปด้วยกันครับ
วงการฟุตบอลไทยเติบโตมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ยังมีสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงและเดินหน้าพัฒนาต่อไป
บางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะให้เป็นนะครับแต่ว่าการเล่นกีฬาการอยู่ในวงการกีฬาคำว่าวินัยเป็นสิ่งสำคัญการมีวินัยในตัวเองการเคารพวินัยในกติกาเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นความอดทนเท่านั้นนะครับแล้วก็ความเพียรพยายามความหมั่นเพียรเท่านั้นที่จะทำให้ฟุตบอลไทยและวงการฟุตบอลไทยนั้นก้าวไปถึงวงการในระดับโลกได้ก็อยากจะขอฝากแฟนบอลไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะของจังหวัดสุพรรณบุรีขอให้มีความอดทนนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจนักเตะชาวไทยของเราทุกๆคนต่อไปครับ
และนี่คือตัวตนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมที่เป็นความภูมิใจของคนทั้งจังหวัด ทีมที่เป็นแรงผลักดันให้เยาวชนเมืองขุนแผนใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเตะในอนาคต ทีมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งบุรีรัมย์ เมืองทอง หรือชลบุรี นี่คือช้างศึกยุทธาถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ส่วนในสุดสัปดาห์นี้ศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า รอบ หกสิบสี่ ทีม จะลงแข่งแบบนัดเดียวรู้ผล ใครเจอใครติดตามได้ที่ตารางการแข่งขันได้เลยค่ะ
สมัยเป็นขวัญใจคนไทยตลอดกาลทั้งโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าลีกครับ สุดยอดศึกฟุตบอลเพื่อศึก
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง